ตรงกับ สิ่งที่ ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นได้ เวลาเราประเมินแม้เราจะเป็นครูที่มีวุฒิภาวะกว่าเด็กเนี่ย เรายังตีความงานเด็ก ไปตามความเข้าใจของเรา ความคิดความเชื่อของเรา เกณฑ์ของเรา ซึ่งอันตรายต่อการริดรอนความงอกงามของผู้เรียน ผู้เรียนจะกลายเป็น หันเหมาตั้งใจทำผลงานเพื่อ อวดให้ถูกใจผู้ประเมิน ละเลยความพยายามและการเรียนรู้ระหว่างทางนั้น ทีนี้สิ่งที่ผมพยายาม ทำอยู่ในโรงเรียนลำปลาพัฒนาเนี่ย formative assessment เนี่ยจะให้ความสำคัญอยู่2เรื่องก็คือ assessment as learning กับ assessment for learning ตัว assessment as learning มันต้องผนวกอยู่ในกระบวนการเรียนรู้ ก็แปลว่าขณะที่เขาเรียนรู้อยู่นั้น เขามีกระบวนการที่จะใคร่ครวญและครุ่นคำนึงเพื่อตรวจสอบว่า สิ่งตัวเองทำอยู่นั้นถูกทิศทางหรือเปล่า และ สิ่งที่ตัวเองทำอยู่นั้นก้าวหน้าไปแค่ไหนในระยะเวลาแค่นี้ และ ใคร่ครวญและพิจารณาว่าตัวเองจะถึงเป้าหมายที่ถูกทางหรือเปล่า แต่การที่เขาจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยการฝึกฝนวิจารณญาณ กับการตระหนักรู้ต่อข้างในตัวเองมีความสำคัญมาก และเครื่องมือที่จะฝึกฝนให้ผู้เรียนคนหนึ่งตระหนักรู้ต่อข้างใน เพื่อจะตีความและ ติดตาม การเรียนรู้ของตัวเองประเมินการเรียนรู้ตัวเองเนี่ย ต้องฝึกฝนพอสมควร ส่วนการประเมิน formative assessment อีกตัวหนึ่งก็คือ assessment for learning เนี่ยเป็นหน้าที่ที่ครูจะต้องทำอย่างยิ่ง ครูควรจะรู้จักเด็กทุกคนในการเรียนรู้และเทียบกับฐานของเขา ไม่ใช่เทียบกับมาตรฐาน และตอนนั้นตอนที่ครูลงหน้างานลงไปสอนเนี่ยครูก็ต้องตระหนักรู้ในการที่จะเป็น assessment as learning ตัวเองด้วย เพื่อจะรู้ว่าสิ่งตัวเองสอนนั้นนะได้ผลไหมทำไมไม่ได้ผลกับบางคน นี่ความยากกับความละเอียดอ่อนพวกนี้ จนถึงวันนี้ผมก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัด และผมก็รู้สึกกระวนกระวายใจทุกครั้งที่พูดถึงเรื่องนี้ และผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เรื่องการที่ให้คนอื่นประเมินคนคนนั้น จนกว่าเราจะสามารถผนวกกระบวนการเรียนรู้และกระบวนการประเมินนั้นไปอยู่ในวิถีของการเรียนรู้ของแต่ละคนได้ ถ้านักการศึกษาไม่เข้าใจเรื่องนี้ เรากลายเป็นผู้กระทำผิด การกระทำผิดเพียงครั้งเดียว ก็เท่ากับ เหยียบย่ำชีวิตของเด็กคนหนึ่ง จนเติบโตไม่ได้
ค่ะ ขอบพระคุณท่านครูใหญ่